สวัสดีครับ ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ออกที่วัดคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเหรียญเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2507 เหรียญที่สองเหรียญสมเด็จพระสังฆราชมงคลสมัย สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2516